ครับวันนี้นะครับผมจะมี 6 เทคนิคนะครับสำหรับการใช้ Line OA ระบบใหม่ฮะมาแนะนำครับสำหรับข้อแรกนะฮะหลายคนถามผมว่าคุณอ้น Line OA คืออะไร Line OA จริงๆย่อมาจากคำว่า Line Official Account มันคือระบบใหม่ครับที่มันทดแทน Line Ad ที่คุณเคยใช้กันนั่นเองนะฮะคอนเซ็ปต์ง่ายๆครับเมื่อก่อน Line จะมี Line Ad ถูกไหมฮะ Line Official Account Line Business Connect ครับ Line OA ครับคือการยุบรวมครับทั้ง 3 แพลตฟอร์มฮะอยู่ใน 1 แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มเดียวกันครับทำให้เครื่องมือต่างๆ เปลี่ยนครับ แต่คำว่าเปลี่ยนคือมันดีขึ้นใช้งานง่ายขึ้นครับ และทำให้เราครับดูแลลูกค้าได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับสิ่งหลักๆนะฮะที่เปลี่ยนใน Line OA ครับที่หลายคนกังวลมากๆนั่นคือแพ็กเกจรายเดือนครับคือเมื่อก่อนนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับ Line Ad เดิมแพ็กเกจครับมันเป็นแนวคิดที่เรียกว่า Unlimited Broadcast นั่นคือคุณจะจ่ายแพ็กเกจที่แพงขึ้นเป็นฟรี Starter Basic Pro Pro Plus แพ็กเกจไหนก็ตามขึ้นอยู่กับว่าคุณมี follower หรือฐานลูกค้าเยอะแค่ไหนถูกไหมฮะ แต่คุณ broadcast แบบ Unlimit broadcast แบบถี่มากทุกๆวัน แต่อันใหม่ครับ ระบบของ Line OA ฮะ แพ็กเกจรายเดือนเปลี่ยนครับ เป็น Pay per use ครับ นั่นหมายความว่ามีแค่ 3 แพ็กเกจครับ มีแพ็กเกจฟรีฮะ Basic และ Pro ครับ วันนี้ครับ Line มันคือเครื่องมือในการหาลูกค้าใหม่ หรือรักษาลูกค้าเก่านะครับ ฉะนั้นครับถ้าวันนี้คุณสามารถกรองคนอย่างถูกต้องมา follow คุณใน Line OA ระบบใหม่ครับ รับรองครับว่าแพ็กเกจนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ ข้อ 3 ครับสำหรับ Rich Content เมื่อก่อนที่คุณต้องจ่ายเงินหลักพัน หลักหลายพัน ในการจะใช้งานเช่น Rich Message รูปใหญ่เต็มหน้าจอ ที่คลิกปุ๊บไปลิงก์ข้างนอกได้ 2 Rich Video ที่เป็นวิดีโอเต็มหน้าจอจำได้ไหมฮะ ที่ลูกค้าแค่เลื่อนนิ้วผ่าน แล้ววิดีโอมันเล่นอัตโนมัติ 3 พวก Rich Menu ต่างๆ ที่เป็นแถบให้กด ถูกไหมฮะ 3 ฟังก์ชันนี้เมื่อก่อนคุณต้องจ่ายแพ็กเกจ Starter ขึ้นไป หรือ Rich Video ต้อง Pro Plus 7,000 บาทต่อเดือน สำหรับ Line OA ระบบใหม่ฮะ มันมีความพิเศษตรงที่ว่า ทุกแพ็กเกจฟรี Basic Pro ครับ คุณสามารถใช้ทุกฟังก์ชันของ Line OA ได้เหมือนกันทุกแพ็กเกจครับนั่นหมายความวันนี้ครับ คุณสามารถใช้ฟังก์ชัน Rich Video ครับ ตั้งแต่แพ็กเกจฟรีได้เลยฮะ ฉะนั้นคือผมมองว่าเป็นโจทย์ใหม่ครับสำหรับพวกเราฮะในการเลือกใช้อุปกรณ์ เลือกใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง ในการทำธุรกิจทำการตลาดครับ ให้โดนใจลูกค้าเก่าคุณมากขึ้นครับ ข้อ 4 ครับ ระบบ Auto Reply หรือระบบตอบกลับอัตโนมัติฮะ จริงๆแล้วผมชอบระบบนี้มากนะ ตั้งแต่ Line Ad แล้ว เพราะระบบนี้ครับมันช่วยให้เราฮะตอบกลับลูกค้าเวลาที่คุณไม่ว่าง หรือออฟฟิศปิดทำการได้ ถูกไหมฮะ แล้วข้อดีคือมี keyword reply ครับที่ลูกค้าทักมาขออภัยค่ะ ตอนนี้เราปิดทำการอยู่ จะรีบติดต่อกลับไปใหม่พรุ่งนี้ครับ หรือวันจันทร์ถึงศุกร์9โมงเช้าถึง5โมงเย็น แต่ถ้าอยากรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน พิมพ์คำว่าแผนที่ อยากรู้ว่าเราขายอะไรบ้าง พิมพ์คำว่าสินค้าจำได้ไหมฮะ นี่คือก็ทำได้ใน Line OA ระบบใหม่เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นคือ Line OA ระบบใหม่ครับ คุณสามารถใส่ชื่อผู้ใช้หรือ nickname ได้คืออะไรครับ เช่น พอลูกค้าทักมาสมมติผมนะครับ ชื่ออ้น Line ชื่ออ้น ทักหา Line OA ระบบตอบมาว่าขออภัยค่ะคุณอ้น พรุ่งนี้จะมีทีมงานติดต่อมา หรืออีกคนหนึ่งชื่อคุณบอย ทักไปขออภัยค่ะคุณบอย นั่นคือระบบหรือบอทของมันฮะ จะส่งข้อความและยิงไปชื่อของ user ที่ทักมาได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาพิเศษมากขึ้นครับ นี่เป็นหนึ่งเคล็ดลับง่ายๆ ที่คุณสามารถใช้ได้ฟรีผ่าน Line OA ระบบใหม่ครับสำหรับข้อ 5 ฮะ เป็นฟังก์ชันผมชอบมากจริงๆ คือระบบแชทนะฮะ คือตัวระบบใหม่แล้ว Line OA เนี่ยฮะ ระบบแชททำงานได้ง่ายขึ้นมาก เพราะเมื่อก่อนปัญหาคือทำไงดีอะออฟฟิศเราคลินิกเรามีเซลล์อยู่ 5 คน ลูกค้าทักมาจะให้เซลล์คนไหนคุยจำได้ไหมฮะ คุณต้องไปแบ่งเองหลังบ้าน ตอนนี้ไม่ต้อง ตอนนี้ครับระบบแชทใหม่ของ Line OA ครับ ลูกค้าทักมา คุณติดแท็กได้ว่าคนนี้ต้อง follow up ต่อไหม หรือคนนี้จบเคสแล้ว และที่พิเศษกว่าคือ คุณสามารถสร้างแท็กเองของแบรนด์คุณเองที่คุณอยากได้ อะไรก็ได้ครับฟรีครับ มากถึง 200 แท็ก เช่น สินค้าอะไรดี เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า หมวก สมมติ ลูกค้าผู้ชาย ผู้หญิง ลูกค้าต่างจังหวัด กรุงเทพ อีสาน ภาคใต้ ลูกค้า VIP หรือลูกค้ายังไม่ซื้อ คุณแยก คุณสร้างแท็กได้ทำให้พอลูกค้าทักมาหาคุณครับ คุณสามารถเอาแท็กที่คุณสร้างเนี่ยติดให้ลูกค้าแต่ละคนได้มากถึง 10 แท็กใน 1 คนทำให้หลังบ้านอนาคตพอทีมแอดมินมา เฮ้ยวันนี้ฉันอยากคุยกับลูกค้าเก่า VIP ที่เคยซื้อกระเป๋า คุณก็เลือกแท็ก VIP และกระเป๋าได้ ง่ายขึ้นไหมฮะ นี่คือระบบใหม่ของแชทครับ ที่ Line OA มีประโยชน์มาก ๆ และ Line OA ระบบใหม่ครับ ระบบแชทฮะ คุณยังสามารถสร้างระบบ Quick Reply คือ ข้อความตอบกลับที่คุณเตรียมเอาไว้ที่ลูกค้าถามบ่อยๆฮะ ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ให้เมื่อยมือครับ พอลูกค้าทักคุณมา คุณแค่กดบวกตรงมุมขวาล่าง แล้วก็เลือกจิ้มเลยว่าต้องการตอบข้อความไหนให้เขาได้ดีไหมครับ นี่คือตัวอย่างง่ายๆครับ ในการนำระบบแชทอันใหม่ ไปช่วยในการดูแลลูกค้าได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นได้ใจมากขึ้นครับ อีกข้อนึงครับ เป็นฟังก์ชันที่จริงๆ มีตั้งแต่ Line แอดแล้วล่ะนะฮะ แต่หลายคนชอบลืมนึกถึงมันไป นั่นคือ Reward Card หรือบัตรสะสมแต้มดีมากนะ นึกภาพตามผมนะ คนส่วนใหญ่ชอบกินชานมไข่มุก เพราะอะไรชอบบัตรซื้อ 10 ฟรี 1 ถูกไหมฮะ ลูกค้ามาครั้งแรกอันสแตมป์1ดวง ครั้งที่ 2 2 ดวง 3 3 ดวง ครั้งที่ 4 บัตรหาย งอนไหมครับ แต่วันนี้ครับทาง Line OA นะครับ คุณสามารถสร้างเขาเรียกว่า Reward Card หรือบัตรสะสมแต้มบนมือถือลูกค้าได้ ลูกค้ามาที่ร้านคุณ คุณแค่เตรียม QR code ครับ หยิบมือถือมาสแกนปุ๊บ สติกเกอร์เด้งเข้ามือถือได้ทันที ดีไหมฮะ ลูกค้าแต้มไม่หายแน่นอน และนอกจากนั้นครับ ในบัตรสะสมแต้ม คุณสามารถสร้างได้มากถึง 50 ดวงครับ และใน 50 ดวงนี้ในแต่ละดวงฮะ คุณยังสามารถแจกรางวัลย่อยได้อีกนะฮะ ฉะนั้นผมอยากแนะนำว่าจริง ๆ แล้วไอ้เมนูนี้ครับ นอกจากจะใช้สำหรับธุรกิจอาหารเครื่องดื่มแล้ว ธุรกิจขายส่งครับนำโมเดลนี้ไปปรับใช้ได้ครับ ขอบคุณครับ